วันนี้นะครับซินแสหมิงของเบ้งเมืองไทยไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวผมนั่งอยู่กับมือกีตาร์นะครับอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับที่ผมพูดนี่ไม่เกินเลยไปหรอกครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ผมอยากจะบอกว่า 3-4 ลัคนาราศีดังต่อไปนี้ดวงกำลังจะเฮงปังรุ่งเรืองนับแต่ตังมีแต่โชค 4 ลัคนาราศีตรงนี้ก็คือ 1 ลัคนาราศีธนู 2 ลัคนาราศีกุม 3 ลัคนาราศีมังกรและ 4 ลัคนาราศีมีนทีนี้ไอ้คนที่มีความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าชีวิตมันกำลังมีความสุขอ่ะมันต้องเป็นเสียงกีตาร์ที่ออกไปทางแบบ alert alert ความสุขและคนที่ถ่ายทอดตรงนี้ได้ดีที่สุด TetaeRockYou
ครับผม
จัดให้ผมหน่อย
อารมณ์ความสุข alert alert ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ alert alert มีความสุขมีความรู้สึกว่าโอ้ทำไมมันสวยงามอย่างนี้
โอเคครับงั้นก็เป็นเพลง My Home Number 71 จากอัลบั้มแรกแล้วกันนะครับเพลงนี้จะ major ใสๆเลย
ครับผม โอ้โห
จะใสๆใสๆ
สุดยอดสุดยอดยังไม่หมดยังไม่หมดอีก3ลัคนาราศี
ครับ ครับ
เสน่ห์แรงมาก
เสน่ห์แรง
นะฮะเขาถือว่าและไม่ใช่เสน่ห์แรงธรรมดาคือมี sex appeal ด้วย
ครับ
ไปไหนก็มีแต่คนอยากที่จะเข้ามาสานไมตรีด้วย
ฮะ
นะครับลัคนาราศี3ลัคนาราศีตรงนี้คือ1ลัคนาราศีเมษนะครับ2ลัคนาราศีธนูและ3ลัคนาราศีกุมขอเสียงแบบเสน่ห์ร้อนแรงแบบ sex appeal มากๆเลยนะครับ
ก็จะเป็น riff กีตาร์แบบแรงๆหน่อยนะครับเพลงนี้เป็นเพลง
ครับ
Burning Machine นะครับในอัลบั้มที่ 2
Burning Machine ในอัลบั้มที่2ของ TetaeRockYou
ครับ
โอ้โห
ประมาณนี้ครับ
ตรงเนี้ยว้าว <laughs> ชอบ
<laughs>
ยังไม่หมดขออีกอันได้ไหม
ครับ ครับ
ชีวิตรุ่งเรืองแล้วเสน่ห์ร้อนแรงแล้วแต่บางคนบอกเฮ้ยก็ไม่ได้ต้องการเสน่ห์ร้อนแรงมากเดี๋ยวชีวิตวุ่นวาย
ครับ
ต้องการรักแท้ต้องการพบคนที่จะคบหากันไปนานๆเอาเป็นว่า
ครับ
ดวงจะพบคู่ที่อยู่กันไปนานๆ3ลัคนาราศีตรงนี้มีโอกาสที่จะได้พบคู่ที่ได้อยู่กันไปนานๆนะครับ1ก็คือชาวลัคนาราศีกัน
ครับ
ดาวพฤหัสเกษตรเล็งลัคนาเกษตรคือมั่นคงเขาเรียกเกษตราธิบดี2ลัคนาราศีมีนดาวพฤหัสเล็งไปยังเดือนคู่ครองและ3ลัคนาราศีธนู ขออีกสักดอกหนึ่งจัดแบบว่าความรักแต่ไม่ใช่เซ็กแอพิวแล้วเป็นความรักแบบว่ามีความมั่นคง
ครับ ครับครับ อืม ก็น่าจะเป็นเพลงที่หวานหวานนิดนึงครับชื่อเพลง
จัดให้ผมหน่อย ครับ
Tender Love ก็เหมาะกับความรักอยู่แล้ว
Tender Love นี่มาจาก TetaeRockYou อัลบั้มที่อะไหร
อัลบั้มแรกครับ
อัลบั้มแรกนะครับ โอ้โห
ประมาณนี้
หวานสุดยอดวันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึก
ครับ
happy มาก แล้วก็เชื่อว่า FC ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย แล้วก็ช่องเต้เต้ร็อกยูคงคิดเหมือนผม วันนี้ต้องขอบคุณเต้เต้ร็อกยูมากๆกับทั้ง
ครับ
3 เพลง แล้วก็ลัคนาราศีที่ผมได้พูดไปทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับ และขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทั้งช่องซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย แล้วช่องเต้เต้ร็อกยูของเต้เต้นี่มี
ครับ
โซเชียลเป็น YouTube ชื่อเต้เต้ร็อกยู
ครับ
แล้วก็ Facebook Fanpage
ครับ
เต้เต้ร็อกยู
ครับ
เข้าไปชมกันได้เลย ตอนนี้เท่าไหร่แล้วล่ะ
ทางเพจก็380,000 ครับ
แม่เจ้า
ทาง YouTube ก็180,000ประมาณนี้
แม่เจ้า อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ สาระความรู้และความบันเทิงมากมาย วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
<laughs> พูดดิฮ่าดิ
ฮ่า
<laughs> โอเค